ครัวแม่แสบเปิดแล้วจ้า วันนี้ตามคำเรียกร้องจากพี่พี เอฟ ซี นะคะ แสบจะมาทำน้ำต้มยำที่แสบทำขายร้านอาหารไทยในต่างแดนนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมว่าแสบจะใส่อะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่แสบใช้น้ำเป็นน้ำสต๊อกไก่หรือน้ำซุปไก่นะคะ ที่แสบต้มใช้ภายในร้านจำนวน สี่ ลิตรนะคะ และส่วนผสมตัวต่อไปนะคะ เป็นหอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะ หั่นแบบนี้ใส่ลงไปเลยจ้า และตามด้วยนี่เลยทุกคน ข่านะคะ แสบใช้ ยี่สิบ แว่นนะคะ ตามด้วยตะไคร้จำนวน สอง ต้นนะคะ หั่นตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ใส่ลงไปเลยจ้า ใบมะกรูดจำนวน สิบ ใบนะคะ แต่ฉีกให้มันเล็กๆนิดนึงนะคะ ก็ใส่ลงไปอีกเหมือนกันนะคะ และ ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคนเป็นคนอร์รสต้มยำนะคะ นี่ใส่ลงไป หนึ่ง ก้อนแบบนี้นะคะ และตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ เป็นเม็ดใหญ่หน่อยแสบก็เลยตัดนะคะ ใช้ประมาณ ห้า เม็ดก็พอหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแบบนี้นะคะ นี่รอให้เดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่ใส่ส่วนผสมนะคะ ลงไปแล้วนี่กำลังเดือดได้ที่เลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ นี่สำหรับน้ำต้มยำหม้อนี้รสเด็ดเผ็ดร้อนน่าดูเลยจ้า สำหรับส่วนผสมที่ใช้ในการปรุงเพิ่มเติมนะคะ แสบจะใช้เป็นน้ำพริกเผา หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย แถมน้ำมันน้ำพริกเผาสักนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน และส่วนผสมตัวต่อไปแสบจะใส่เป็น นี่เลยค่ะ น้ำปลา หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ นี่ใส่ไปตามนี้เลยนะคะ และส่วนผสมตัวต่อไปเป็น ผงรสดีนะคะ แสบใช้เป็นรสไก่นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ และส่วนผสมอีกหนึ่งตัวที่แสบจะใส่เป็นนมจืดนะคะ แสบจะใส่นมจืด สองร้อย มิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยจ้า และที่ขาดไม่ได้เลยเพื่อ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะคะ เป็นน้ำมะนาว สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ นี่ใส่ลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นเดี๋ยว คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ หลังจากที่ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ดูสีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ สำหรับสูตรน้ำต้มยำที่แสบทำขายร้านอาหารไทยในต่างแดนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวหาคนชิมมาให้นะคะ เดี๋ยวพูดตรงๆเลยนะคะว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ เพราะแสบก็เพิ่งลองทำเป็นสูตรนะคะ ปกติแล้วไม่ได้จดเป็นสูตรนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ๆ เอฟ ซี ขอมาจัดให้เลยจ้ารสชาติเป็นไงบ้าง
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมใช่ไหมคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ขอมาแม่แสบจัดให้นะคะ เดี๋ยวแสบจะเขียนสูตรไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำทานดูนะคะ เพราะว่าสูตรนี้แสบทำจริงใช้จริงขายร้านอาหารไทยในต่างแดนนะคะ แต่ข้อสำคัญรสชาติอาหารไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวนะคะ เพราะว่ารสปากของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติอ่อนไปเข้มไปก็สามารถปรับปรุงแต่งให้เข้ากับรสปากของเราได้นะคะ แสบขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าดีกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าแสบจะมีเมนูอะไรเด็ดๆ และเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากทุกคน สวัสดีค่ะ